บริษัทเมโทรสิงโตเห่าพระเอกขี่เต่าตกเขาตายภูมิใจเสนอ นิกอาร์มันโด ครับสวัสดีครับสวัสดีนะตกปลาทุกท่านนะครับจะเจอผมอีกหนึ่งทริปกับน้านิกอาร์มันโด้นะครับวันนี้ก็พามาตีหมายข้างทางจะว่าหมายข้างทางก็ไม่เชิงนะวันนี้เพราะว่าสิ่งที่เราเข้าไปตีวันนี้มันจะเป็นพวกอ่างเก็บน้ำผมบ่อเก็บน้ำนะครับเพราะว่าช่วงนี้คือพอน้ำมันล้นแล้วช่วงที่ผมตีเนี่ยน้ำมันเริ่มแห้งพอมันแห้งปลามันก็จะไปรวมหรือไปกรองอยู่นะครับเราก็จะวิ่งหาที่แอ่งเนี้ยแต่ว่าต้องไม่ห่วงนะต้องไม่ห่วงนะครับต้องไม่ห่วงคือเป็นแอ่งที่แบบว่าติดทางหรือเข้าไปในซอยหรือเราถามเขาก่อนว่าต้องไม่ห่วงหรือบางทีห่วงเราก็ไม่รู้นะ <laughs> บางทีไม่เจอใครเราก็ตีแหละนะอย่างว่านะครับก็เหยื่อที่ใช้นะครับวันนี้ก็จะเป็นทวินทูเอ็นนะครับก็คือจะมีตัวนี้ตัวหนึ่งเป็น เขาเรียกตัวนี้ผมเรียกว่าเป็นใบพัดคู่นะครับตัวนี้นะครับใบพัดคู่ และอีกหนึ่งตัวก็เป็น ตัวนี้มันจะคล้ายๆกับ อ่ะนี่นะนี่ตัวนี้ก็จะคล้ายๆกับกิ้งก่ามันชื่อว่ามังก่านะครับตัวนี้ ก็2ตัวนี้จะอยู่ใน packing เดียวกันสีมันก็จะเป็นประมาณนี้นะอันนี้เป็นสีต้นแบบประมาณนี้ตัวนี้มันก็จะ มังกรผสมกิ้งก่าเลยเรียกว่ามังก่าแต่ตัวนี้คือออกแบบมาใหม่ตัวนี้เป็นคนหนูเล็กคนออก เป็นใบพัดเดี่ยวตัวนี้เป็นใบพัดคู่นะใบเดี่ยวคู่นะตัวนี้ก็เป็น ใบพัดท้ายตัวนี้ก็เป็นแบบว่าเหมือนลุยป่าลุยสวะนะเนี้ยตีดีคล้ายๆกับกิ้งก่านะครับเลยเรียกว่ามังก่า นะครับนี่คันที่ใช้วันนี้เลือกใช้ก็เป็น Air Gear Top Snake Head Mix นะครับเพราะว่างานปลาช่อนเนี่ย ไม่ต้องบอกว่าเลือกใช้ผมตั้งใจที่จะใช้มันเลยนะครับเป็น Top Snake Head Mix นะครับลอกเนี่ยก็เป็น Air Gear Spiral ตีนิ่มๆนะลองดูนะเฟืองอลูมิเนียมนะครับลองมาพิจารณากันดูนะครับว่าแต่ว่าก็ถือว่าทนนะผมใช้มานานหลายเดือนแล้วนะยังไม่เป็นอะไรเลยนะตัวเนี้ยดูความเก่าของมันนะ <laughs> ตีแล้วไม่ค่อยรักษานะครับขนาดผมตีแล้วไม่ค่อยรักษานะก็ยังแบบทนมากนะครับสายก็เป็น Armando PE 2ถัก8นะครับ Fuo นี่ก็เป็น30 ปอนด์ของ Armando นะครับ Fluorocarbon 100%จาก Armando นะฮะโอเควันนี้เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าจะเป็นหมายข้างทางก็ไม่เชิงนะครับจะเป็นหมายยังไงก็ไม่ใช่นะแต่ก็ขี่ข้างทางเลาะไปหมายตรงไหนสวยเราก็ตีโอเควันนี้เดี๋ยวฝากติดตามผลงานของ ทวินทูเอ็น ด้วยแล้วกันนะครับผมไปดูกัน
And now I'm ready, I'ma blow up. Yeah, I'm impatient, I don't ever slow up. I stay young, no, I never grow up. I keep working to the point I throw up. And if you cross me, it was good to know ya. I'm impatient, I don't ever slow up. I stay young, no, I never grow up. I keep working to the point I throw up.
ไม่ใหญ่เว้ย นี่ครับ เจอใบนี้เข้าไป โหครั้งที่แล้วมาตรงนี้น้ำเยอะนะแต่กัดดีครั้งนี้น้ำลดกัดไม่ดีตั้งแต่มีคนมาตีเนาะ นี่กิน 2N 3.5 เซน เป็นใบพัดท้ายนะครับ นี่ตีเน้นๆเห็นไปกัดทวิน 2L ตีกูมองไม่เห็นเหยื่อเลยนะ เหมือนมันย้อนแสงป่าวะ
ย้อนอยู่
นี่เห็นไหม นั่นแน่ นั่นแน่ เอามาแอบหลิ่งนี้เอง ตัวที่สองมาแล้ว โหตีย้ำย้ำย้ำนะ ทวินทูเอ็น ตีเน้นๆเห็นเป็นกัดทวินทูเอ็น โอ้ กูนึกแล้วมันต้องอยู่ตรงนู้นอีกจ้ะ วัดไม่โดน ดีป่ะ โบ โบ โอ้โหโอ้โหใหญ่ ใหญ่ ใหญ่ โอ้โหมดก็กัดสัตว์เอ้ย มดมาไงวะ ดอกแรกไม่โดนโดนดอกสอง ใหญ่ไหม น่าจะมีครึ่งโลแหละ โอ้ยมดกัด โดนมดตรงไหนวะ ตรงไหนวะเนี่ย มดก็กัด ปลาก็กัดมดก็กัดนี่ไหลสวย ตรงนี้ก็มี7 ขีดอะตัวเนี้ย7 ขีดมีแน่ นี่ตีเน้นๆเห็นเป็นกัดนะ ใหญ่นะตัวเนี้ย7 ขีดมีแน่ มันกินหัวคลองกับท้ายคลองนี่มันเป็นช่องคลองที่เข้ามาแล้วน้ำมันขาดนะ ตรงนู้นก็ไม่ค่อยกินกลางๆไม่กินเลยนะครับเดี๋ยวต้องเจอหนอนอาร์มันโด นี่ ทวินทูเอ็นตีเน้นๆเห็นเป็นกัด โอ้ไปกินน้ำตื้นฝั่งนู้นเลยไปย้ำอยู่ตั้งหลายทีนะ โหไกลมาก ไกลมาก แต่แรกคิดว่าไม่อยู่นะโอ้โหตัวเล็กตัวน้อยสายหาหมดครับ ทวินทูเอ็น 3.5 เซนครับตัวนี้เป็นใบพัดท้ายตีเน้นๆเห็นเป็นกัดทวินทูเอ็น แต่แปลกนะอีฝั่งเนี้ยไม่ค่อยแดกปลาไม่รู้เป็นไร
น้ำน่าจะลึกอย่างเรา น่าจะเป็น
น่าจะเป็นผาลงไปมั้ง แต่ว่าพูดถึงมันก็น่าจะอยู่ 4 5ตัวนี้ 5ตัวนี้ บอกแล้วว่าน่าจะอยู่ตามเปาะป่าเจ๊ ที่ถ้าดึงจะหลุดไหม gripper อยู่นี่5ตัวนี้ กำลังไล่ตามอยู่ติดๆครับ อยู่แล้วพี่
แป๊บ อยู่ไว้เฉยๆไว้เฉยไว้เฉยมันกัดยา
รีบจำ นะ
ฮะ
รีบจำแล้ว
เรียบร้อย นี่ดึงไม่ขึ้นแล้วนะ โอ้สวยใสสวย นี่ครับ แต้มที่5ของเรา สวยสวย ตอนแรกตีไป คือตัวนี้มันดีตรงไหนรู้ไหมมันดีตรงที่ว่าไฟมันดังแล้วตรงขอบเนี้ยมันลึกแต่ว่าตรงฝั่งนู้นอ่ะมันเป็นที่ลาด นะครับก็สวยๆนะครับ ทวินทูเอ็น นะครับตัวนี้ใบพัดท้ายนะครับ ตีเน้นๆนะเห็นเป็นกัดเชื่อดิ อ่างเก็บน้ำ อย่าไปให้อภัยกัน
เขาไม่ให้อภัยเราแล้วนะโอ๊
มันได้เยอะแล้วอย่าไปให้อภัยมัน หมดแล้วพี่เพราะว่า
นี่ไงดึงตลิ่งนี้
เนี่ยอีตลิ่ง เราต้องมาตีตลิ่งนี้แหละพี่ เราต้องตีตลิ่งนี้แล้วพี่โอ้โหไอ้เหี้ยกัดเหมือนตัวใหญ่โอเค กัดเหมือนตัวใหญ่ครับแต่ก็ไซส์ ได้อยู่นะเนี่ย2-3 ขีด2 ขีดได้ นี่ตีเน้นๆเห็นเป็นกัด ใบพัดท้ายทวินทูเอ็น
ใช่ไหม
ใช่ผมไม่รู้ โอ้โหตัวน้อยอย่างเงี้ย ตัวน้อย โดน โอ้ยดูดเหมือนตัวเล็กเลยนะ ดูดป๊อก แต่ก็ตัวเล็กแหละไม่ใหญ่เท่าไหร่ แต่ก็ไซส์โอเคพอได้อยู่โอ้ยไม่เล็กไม่เล็กไม่เล็ก3 ขีด โอ้ย เข้ามาเจออ่างเก็บน้ำนี้นะครับโอ้โหแม่งลุยเลยอ่ะ2 อ่างนี่2 อ่าง นี่อยู่นี้ใช้ใบพัดคู่เลยครับตอบโจทย์สุดๆวันนี้นะ เดี๋ยวมั่งกาค่อยใช้ นี่ทวินทูเอ็นตีเน้นเห็นเป็นกัดทวินทูเอ็น เดี๋ยวกลับมาใหม่ ชนะเลิศ เลิศ
เรดอะ
เลิศ
โอ้โห โอเค
เดี๋ยววันหลังต้องทำถังแฝดมาดูแล้วอ่ะ <laughs> ทำถังแฝดแต่ว่าหลังอะ เชื่อแม่งถังแฝดไปเลยอะ นี่ไงปลาช่อนนี่ นี่ไงโอ้โหเยอะ โอ้โหตัวน้อย ตัวน้อยก็ติดนะจ๊ะ โอ้โหดูตัวดิ ดูตัวดิ นี่ ใหญ่กว่าด้ามเบ็ดหน่อยเองนี่แต่กินเต็มที่เลยนะ นี่ 2N ใบพัดท้ายครับ ยอดตีเน้นเห็นเป็นกัดทวิน 2N ขาเลยพี่อ่ะ โอ้โหตึงแรง โอ้ยไม้เดียวเลย วิ่งมาจากป่าตียากมากนะครับเพราะว่า มันไอป่ามันคุมลิ่งอ่ะต้องตีย้ำไป ช่วงไอ้เนี่ย gripper ไปไหนวะ gripper ฮะ อ๋อ ใช้ใบเรียกดังๆหน่อยนะตอนนี้ 2N ใบพัดท้ายตีเน้นๆเห็นเป็นกัดโคตรร้อน โอ้ย แม่งกว่าจะวิ่งออกมากัด น้ำมันลึก ตีก็ลำบาก ต้องใส่ย้ำๆหน่อยครับตื้อๆย้ำๆหน่อย กินเหมือนตัวเล็กเลยนะแต่ไซส์สวยๆนะ ระดับประมาณเกือบครึ่งโลอะ เต็มคอ อันนี้ไม่ได้พี่หรอไหม เต็มคอ เต็มคาราเบล gripper มันดีตรงนี้กันเพราะว่าเรา ถ้ามี gripper คือแผงเงี้ยเรายกขึ้นมามันก็มีโอกาสที่จะกระเด็นปลากระเด็นหลุดได้ถ้ามี gripper มันก็จะนี่โหเข้าคอไปเลย นี่ครับทวินทูเอ็นตีเน้นๆเห็นเป็นกัดทวินทูเอ็น วันนี้ โหดๆเลย กี่โมงวะ10 โมง 10 โมงเท่าไหร่
โมง 10 นาที
10 โมง 10 นาทีเราออกตีปลา8 โมงเช้ากว่าจะเข้าถึงหมายตี8 โมงครึ่งก็ประมาณสัก2 ชั่วโมง2 ชั่วโมงครึ่งถึง3 ชั่วโมงนะครับ โหดๆเลยได้ปลา10 ตัวแล้วแม่งก็ร้อนด้วยนะครับวันนี้ผมใช้นี่นะ ใบพัดท้ายอย่างเดียวเลยนะครับแต่จริงๆมันมีคู่นะก็คือเป็นมังกาที่หนูเล็กคนออกแบบตัวหนึ่งอันนี้ผมเป็นใบพัดท้ายผมคนออกแบบตัวหนึ่งนะครับก็เป็นอยู่ในคู่ของทวินนะครับดูปลาก่อนเดี๋ยวจะหาว่าโม้ ไม่มาดูแน่ ขี้เกียจเอาผมขี้เกียจเอาลงข้างล่างนะ
หัว
งอ สายเป็นไง โอ้โห 2N น้ำน้อยๆนี่ตีเน้นๆเลยนะเห็นตรงไหนตีเน้นๆเลยลากเนียนๆเห็นเป็นกัดแน่นอนครับสำหรับทวินทูเอ็น คันที่ใช้ก็เป็น Air Gear Top Snakehead Mix วัดแม่นและแน่นมากนะครับ สเปคมันก็ยาวฟุต8นะครับแล้วก็ไกด์ฟูจินะครับฟูจิซิลิคอนนะครับสายเป็นอันโด PE 2ถัก8รอกเป็น Spiral นี่อยากให้น้าลองใช้มากครับเป็นรอกที่น้ำหนักที่เบาแล้วก็ตีได้ไกลแล้วก็เนียนลองดูนะครับใครที่เคยใช้แล้วนะครับว่าจะที่ผมใช้มาหลายเดือนแล้วนะตัวเนี้ย <laughs> ถลอกปอกเปิกหมดแล้วนะ ก็ยังแบบโอเคอยู่นะครับโอเคนะครับฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ ทวินทูเอ็น นะครับก็คือดูคลิปนี้แล้วก็ไปหาสามารถซื้อได้แล้วตามร้านอุปกรณ์ตกปลาทั่วประเทศนะครับอย่าลืมนะครับชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้น้านิกด้วยแล้วกันนะครับเป็นกำลังใจให้น้านิกทำคลิปต่อไปนะครับวันนี้ร้อน กลับก่อนดีกว่าพักผ่อนแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ออกตกปลาใหม่ครับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย